The Lost Taste หนึ่งจังหวัด หนึ่งเมนู เชิดชูอาหารถิ่นจังหวัดพิจิตร วันนี้ขอนำเสนออาหารว่าง ยำชาละวันเดินดง ยำชาละวันเดินดง เป็นเมนูผักที่ร้านหอมพันลี้ บายคุณเชอได้คิดค้นขึ้น หลังจากการไปอบรมที่จังหวัดนครราชสีมา เมนูนี้เป็นเมนูอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับผู้ที่ไม่ชอบรับประทานผักและสมุนไพร ซึ่งจะเก็บผักใบที่สามารถรับประทานสดได้ และมีอยู่กว่า 40 ชนิด นำมาล้างให้สะอาด และจากนั้นนำมาฉีกพอดีคำ คลุกเคล้ากับน้ำยำสูตรพิเศษ และยังมีเครื่องเคียงที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้หั่นซอย หอมแดงหั่นซอย พริกจินดาหั่นซอย และเมื่อคลุกเคล้าทั้งหมดจนเข้ากันดีแล้ว ก็จะใส่ถั่วลิสงคั่วบดลงไปคลุกเคล้าอีกรอบหนึ่ง รับประทานคู่กับเส้นก๋วยจั๊บที่นำมาตากจนแห้ง แล้วนำไปทอดจนกรอบ ซึ่งจะได้รสชาติที่กลมกล่อม เป็นเมนูอาหารว่างที่รับประทานได้เพลินๆ และดีต่อสุขภาพ โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรนั้น ได้นำเมนูยำชาละวันเดินดง จัดส่งเข้าประกวดอาหารเป็นยาที่จังหวัดชัยนาทในปี 2567 และได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 อีกด้วย ส่วนวิธีการทำเมนูยำชาละวันเดินดง นำผักและสมุนไพรที่เก็บได้ทั้งหมดมาเคล้าให้เข้ากัน ยังไม่ต้องใส่น้ำยำ ให้เคล้ากันให้เข้าอย่างเบามือเพื่อไม่ให้ผักช้ำ และจากนั้นใส่น้ำยำลงไปหนึ่งรอบ เคล้าผักให้เข้ากัน แล้วก็ใส่พริกสดที่เตรียมไว้ ไม่เน้นให้เผ็ดมาก เติมให้มีรสชาติ และนำน้ำยำมาราดให้ทั่ว คลุกเคล้าผักให้เข้ากัน ระวังอย่าคลุกนานมาก ให้มีน้ำยำซึมออกมาพอประมาณ จากนั้นก็ใส่ถั่วลิสงคั่วตามใจชอบ และตักใส่จานรับประทานคู่กับเส้นก๋วยจั๊บทอด ส่วนเคล็ดลับในการปรุงนั้น ไม่นิยมนำผักที่มีกลิ่นฉุนมาปรุงในเมนูนี้ เช่น ใบกระเพรา ใบโหระพา ใบแมงลัก หรือใบสะระแหน่ หอม ผักชี เนื่องจากกลิ่นของผักที่กล่าวมานั้น จะไปทำให้กลิ่นและก็รสชาติที่เปลี่ยนไป เจ้าของเมนูนี้คือนางสาววรีลักษณ์ เจริญเสียง อยู่บ้านเลขที่ 4 หมู่ที่ 1 ตำบลหัวดง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตรค่ะ และนี่คือหน้าตาของยำชาละวันเดินดง เมนูอาหารว่างค่ะ